あなたに抱きついて隠しますね。
กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต่า SK Channel วันนี้เรามีข่าวเกี่ยวกับการอัปเดตเกม Princess Connect Re:Dive เซิร์ฟไทยนะครับ นั่นก็คือ เนื้อเรื่องบทที่ 6 นะครับ แล้วก็ด่านที่ 11 เนาะ map 11 แล้วก็ Max Level นะครับ ขยายไปที่ 93 นะครับ เพิ่มมา 5 Level แล้วก็ วันที่จะอัปเดตก็คือวันที่ 18 นะครับ เดือน 12 เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าด่าน 11 นั้นมีอะไรบ้างเนาะ สปอยด่าน 11 ของวันที่ 18 เลย ด่าน 11 จะอยู่ทางซ้ายมือล่างนะครับ เป็นเหมือนแบบทะเลทรายเนาะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับว่า บอสของด่านนี้จะเป็นตัวอะไรมีการโจมตียังไงนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือหอคอยเดียวดายไม่รู้ว่าเซิร์ฟไทยจะแปลแบบนี้ไหมเนาะ นั่นก็คือ Dungeon EX นะครับ หรือว่า Dungeon Extreme นั่นเอง Dungeon Extreme 1 นะครับ หรือว่า Extreme ธรรมดาแหละ มันไม่ได้เขียนว่า Extreme 1 เนาะแต่ว่าติดปากว่าเรียก Extreme 1 นะครับ ทั้งหมดจะมีทั้งหมด 5 ชั้นนะครับ เป็นกล่องแดงทั้งหมด กล่องแต่ละกล่องจะ drop เหรียญดัน drop เหรียญดันที่ประมาณ 400 มั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะ ถ้าจำไม่ผิดจะประมาณ 400 นะครับ ถ้าคูณ 2 โดยการใช้ แพ็ค รายเดือนเนาะแพ็ครายเดือน 249 บาทนะครับ ก็จะเป็นด่านละ 800 ทั้งหมด 5 ด่านนะครับ ก็จะรวมกันเป็น 85 40 4,000 เหรียญเนาะต่อ 1 วัน งั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปที่ Area 11 ก่อนเนาะเราไปดูบอสว่าบอสของ Area 11 เนี่ย เป็นตัวยังไง อันนี้ผมเลเวล 181 เพราะงั้นเดี๋ยวขอใช้ตัวละครแค่ตัวเดียวเนาะน่าจะชนะ น่าจะไม่ยาก น่าจะไม่ยาก อันนี้เป็นมอน นะครับ เป็น monster ในด่านของ Area 11 ด่านบอสเนาะ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราไปปรับทีมใช้ในเซิร์ฟไทยกันอีกทีหนึ่งเนาะ ขออนุญาตไปไวๆเลยนะครับ เดี๋ยวบอสตายก่อน โอเค บอสจะโจมตีเป็นกายภาพแล้วก็มีโจมตีเวทด้วยเนาะ บอสอยู่ที่เลเวล9เอ้ยเลเวล79นะครับนะนี่ skill โจมตีเวท น่าจะโดนทุกตัวนะ โอเค เดี๋ยวปิดฉากเลยนะครับสำหรับบอส Area 11 ชวบโบ คือถ้าเราผ่าน Area 11-17 นะครับ ก็จะปลด Dungeon Extreme เนาะแต่ไม่รู้ว่าในวันที่ 18 เนี่ย ทางทีมงานจะเอา Dungeon Extreme อัปเดตเข้ามาด้วยหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเนาะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นด่าน Very Hard นะครับที่จะให้ฟาร์มเศษตัวละครนั่นก็คืออันนี้ไม่ใช่ <laughs> อันนี้ด่าน40 <laughs> โอเคเราไปด่านที่11กันต่อ ไปด่าน40เฉยเลยอ่ะด่านนี้นะครับด่าน11 Hard เนาะ11 Hard ก็จะมีริมะ เอริโกะแล้วก็พี่สาวชิซุรุนะครับเพราะงั้นใครที่กำลังฟาร์ม3ตัวละครนี้อยู่ก็เก็บเศษตัวละครเพื่อที่จะอัพดาวให้ น้องๆเนาะ บอกเลยว่า ริมานี่คือออกยากมากสำหรับผมนะไม่รู้คนอื่นว่าออกยากหรือเปล่านะริมาชิซุรุคือแบบ drop ยากมากๆตอนนี้เพิ่งจะได้3ดาวเองนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูด่าน Very Hard ของ ชิซุรุแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นด่านบอสเนาะ ผมขออนุญาตใช้ ฮิโยริ6ดาวแล้วกัน เป็น damage หมู่ ขออนุญาตไปไวๆเลยนะครับ ไปโบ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 อ้าว damage หมู่จริงครับแต่ว่า อยู่ใน field เนาะ <laughs> นี่ แตกเรียบร้อย โอเค บอสจะเป็นเลเวล93เลยนะครับซึ่งอัปเดตมาก็เลเวลน่าจะเท่ากันกับเลเวล max ของตัวละครเนาะ ขอยัดหน้าบอสเลยแล้วกัน โบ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  บุมเรื่องการปรับทีมวันนี้เดี๋ยวเราไปปรับทีมใน ด่าน ในเซิร์ฟไทยกันเนาะไม่รู้ว่าจะต้องใช้ตัวละครตัวไหน มาตีเพราะว่าผมว่าต้องใช้ตัวละครสายเวทเพราะว่าชิซุรุมันป้องกันกายภาพเยอะกว่านะครับคือแบบ มีโล่กายภาพด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ อาจจะมีกระตุกบ้างอันนี้ผมกราบขออภัยคุณผู้ชมทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคจบนะสำหรับด่าน Very Hard 11-3 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูของ dungeon ต่อเลย dungeon ก็คือบอสคิเมล่านะ อันนี้ยังไปไม่ถึงอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตไต่ให้ถึงก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับนะ ก็หลังจากที่เราลง ด่านชั้นทั้งหมดที่ผ่านมานะครับทั้งหมด4ชั้นเนาะของรางวัลก็จะมี เป็นเหรียญดัน400นะครับถ้าคูณ2ก็จะเป็น800เนาะเพราะใช้แพ็ครายเดือนกันแล้วก็จะเป็นมานานะครับ ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยเนาะถ้ามีเสียงรถยนต์เข้าไปเนาะกราบขออภัยจริงๆครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ บอกเลยว่าสำหรับบอสคิเมล่าตัวนี้นะครับ มีเลือดถึง2.5 ล้านเนาะ2.5 ล้าน แล้วก็ถ้าเราเคลียร์ได้อะเราจะได้ ของแต่งบ้านที่สามารถเพิ่ม stamina ด้วยเนาะ ก็จะเป็น น้ำแข็งใสแล้วก็การจัดทีมรู้สึกว่าจะใช้ทีมแบบด่าน Very Hard ไม่ได้แล้วนะครับก็คือ พอจบบอสอะช่วง8วิสุดท้ายบอสจะใช้ skill เวทที่แรงมากๆนะครับก็คือทำให้ถึงตายทั้งทีมอะตายหมดแน่นอน แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะมี การ bug skill บอสช่วง8วิสุดท้าย อันเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันแก้แล้วหรือยังนะครับงั้นเดี๋ยวผมขอลองตีแป๊บหนึ่งนะไม่รู้ว่า bug ได้หรือเปล่านะครับ เอาละครับก็อย่างที่เห็นนะครับบอสจะมีทั้ง skill โจมตีกายภาพหมู่แล้วก็โจมตีเวทหมู่เนาะนี่ ไม่รู้ว่ามันทันไหม อันนี้คือผมไม่ทันละ มันสามารถ bug skill บอสได้เนาะมันสามารถ bug skill บอสได้เพื่อที่จะไม่ให้ตัวละครเราตาย อันนี้ตัวละครผมยังยืนอยู่ได้นะครับไม่รู้ว่าจะสามารถกลับมาใช้ได้หรือเปล่าเนาะถ้าตัวละครสามารถยืนได้ ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตดูอีกทีนึง
準備運動が足りなかったかしら。
เนาะ อ่ะจะเห็นได้ว่าตัวละครที่ตายก็คือซาเลนซัมก็คือตายแล้วตายเลยนะครับตายแล้วตายเลยจะไม่สามารถเอามาใช้ได้เหมือนบอส Very Hard เนาะตัวละครตัวไหนตายแล้วก็คือตายไปเลยอย่างมากผม ไม่รู้ว่าเลเวลตอนเนี้ยมันจะสามารถผ่านด่าน dungeon Extreme ได้หรือเปล่าเนาะผมไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนอัปเดตมาว่ามันสามารถ ผ่านได้หรือเปล่าหรือว่า18นี้มันจะไม่เอา เข้ามาเนาะเดี๋ยวผมไปหาคลิป bug คลิปนั้นมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เนาะแล้วก็เดี๋ยวแปะไว้ต่อจากตรงนี้เลย เดี๋ยวท่านผู้ชมสังเกตดูดีนะครับก่อนถึง8วิสุดท้ายเขาจะกด ulti คาโอรินี่ไง แล้วก็ชิโอริพร้อมกัน skill บอสที่ทำให้ตัวละครเราตายช่วง8วิมันจะไม่แสดงผลเห็นไหม นั่นไงประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับการ bug บอส คิมิล่า ก็หลังจากที่คุณผู้ชมดูคลิป บั๊กบอสเนาะบั๊กบอส2 skill อันนั้นอ่ะผมไม่รู้ว่าเอาจริงอ่ะผมไม่รู้ว่ามันอัปเดตแก้บั๊กแล้วหรือยังเนาะก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่มารับชมช่องเต่า SK Channel สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเต่า SK Channel ด้วยครับ อ่ะก่อนไปนะครับตัวละครที่จะมาอัปเดต ตัวต่อไปนั่นก็คือซูมุกินะครับซูมุกิ ตัวละคร2ดาวเนาะบอกเลยว่าปั่นป่วนมาก arena นะครับโคตรปั่นโคตรป่วนแล้วก็อีกหนึ่งตัว หลังจากซูมุกินะครับก็คือ เปโกริน เปโกรินว่ายน้ำ เป็นตัวละคร limited สำหรับใครที่ไม่เปิดซูมุกินะครับจะเปิดหาซูมุกิในตู้ pick up ของเปโกซัมเมอร์นะครับก็ได้เนาะเพื่อที่จะได้ไม่เปลืองเพชรเยอะนะครับก็สำหรับใครที่พลาดแล้วก็ต้องรอวนกลับมาใหม่เลยเนาะน้องจะไม่อยู่ในตู้นะครับเพราะว่าเป็นตัว limited นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตหลังจากที่ patch อัพแล้วเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย